สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านเช่นเคยค่ะ วันนี้คลิปสั้นก็มาอีกแล้วครั้งหนึ่งในหัวข้อ เราเร่าร้อนกับเขาแค่ไหน อือหือมี The Sun คือหน้าปกนะคะ ข้างในมีสี่ใบ The Sun ไม่ได้หมายความว่าเร่าร้อนเพียงอย่างเดียว แต่หมายความว่าเบิกบาน ชื่นฤทัยและความหวัง เชิญเลือกได้เลยค่ะ โอเค มาเปิดกันเลย เปิดไว้แล้วสี่ใบแต่ไม่รู้นะ คือเลือกไว้แล้วอย่างนั้นนั่นเองค่ะ เราเร่าร้อนกับเขาแค่ไหน ว้าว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  The Sun หมายความว่าเร่าร้อนแบบสุดๆ ทั้งสามกองสุขไม่ได้เปิดไพ่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ คือเลือกไว้แล้ว แต่ได้ The Sun หมายเลขหนึ่ง คุณเร่าร้อนกับเขาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณเหมือนเด็ก คุณเหมือนตะวัน คุณเหมือนแสงจ้าส่องลงมาในชีวิต ให้เขาได้เบิกบาน ให้เขาได้ซับซ่าสุดหัวใจ คึกคืนเลื่อนฤทัยค่ะ ทุกอย่างในตัวชาวหมายเลขหนึ่ง เขาเร่าร้อน เขาเสน่หา ซาบซ่าอ้อยไม่รู้จะบรรยายเป็นเช่นไรค่ะ สุขสบายใจที่ได้อยู่กับชาวหมายเลขหนึ่ง นั่นคือความรู้สึกของเขา ว้าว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 และเขาจะกลับมาหาคุณ แสดงว่าเขาอยู่คนละที่กับคุณใช่อย่างแน่นอนค่ะ นะ เขากำลังจะเดินทางมา หมายเลขหนึ่ง คุณเร่าร้อนกับเขาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม ตบมือให้ค่ะ เขาเสน่หาคุณ เขาตื่นเต้น เขาซาบซ่า ครื้นเครงบรรเลง นะ คิดถึงแต่หน้าคุณ ตอนนี้อยู่ห่างไกลกัน อยู่คนละที่คนละแดน อยู่ต่างประเทศเลย ก็ว่าได้บางท่านนะคะ แต่คุณเร่าร้อนกับเขาเหลือเกิน นึกถึงแต่หน้าคุณก็เร่าร้อนซะแล้ว อีกไม่นานจะได้เดินทางร่วมกัน และจะได้มีความสุขด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ ชาวหมายเลขหนึ่งค่ะ มาต่อชาวหมายเลขสอง เราเร่าร้อนกับเขาแค่ไหน อืม อันนี้ก็อยู่คนละที่คนละแดนอีกแล้ว โอ้ย วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ อ๋อ เราเร่าร้อนกับเขาแค่ไหนชาวหมายเลขสองนะคุณ ยังอยู่ในช่วงห่างเหินกันค่ะอยู่ในช่วงปรับนิสัยอ่านะจะได้กลับมาเจอกันจะได้หนหลังกลับมาเจอกันตอนนี้ความเร่าร้อนอย่าเพิ่งพูดถึงพูดถึงว่าจะได้มาเจอกันอ่าแบบไหนอย่างนั้นจะดีกว่าแต่จะได้กลับมาแน่นอนค่ะจะได้กลับมาให้ของขวัญให้การเริ่มต้นให้สิ่งดีๆให้มีความหวังต่อไปเพราะหัวใจเขาอยู่ที่คุณค่ะถามว่าเราเร่าร้อนกับเขาแค่ไหนตอนนี้ยังไม่เร่าร้อนค่ะนึกถึงความรักความผูกพันปัญหาที่เคลียร์กันไม่จบมากกว่าแต่ความรักนั้นยังอยู่อย่างแน่นอนค่ะโอเคมาต่อชาวหมายเลขสามค่ะเราเร่าร้อนกับเขาแค่ไหนอือหือว้ายนะ The Hangman มาทำไมคะ มาทำไม มาทำไมคะโอ้อยู่ห่างไกลกันออกไปค่ะอยู่ห่างไกลหักหลังหักเหลี่ยมโหดกันมาแล้วเลยไม่กล้าอ่าแสดงออกไม่กล้าขอโทษด้วยซ้ำไปแต่ความในใจความมั่นคงยังอยู่ค่ะและการเดินทางจะเดินทางมาหาอย่างแน่นอนค่ะนะเก็บความรู้สึกยังไม่กล้าขอโทษยังไม่กล้าเอิ้นเอ่ยอย่างนั้นค่ะเพราะหักหลังหักเหลี่ยมโหดกันไปแต่ความมั่นคงยังอยู่และมีการจะเดินทางมาหากันและกันอย่างแน่นอนก็จบลงไปแล้วกับคลิปสั้นขอให้ทุกท่านมีความรักมีความสุขซับซ่าเพราะ ความเร่าร้อนนั้นกำลังจะเกิดกับคุณชาวหมายเลขหนึ่งนะคะขอแสดงความดีใจด้วยนะถึงสองกองนี้จะไม่เร่าร้อนแต่อย่างไรความรักความมั่นคงยังอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสามท่านสามกองจงมีความสุขและขอความสมหวังจงเป็นของคุณ ตลอดไปและตลอดกาลหวัดดีค่ะ